ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube นะครับผม อยู่กับผมนะครับนายเท่ดูดันทุ่มไทย Channel นะครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาตั้งวงเดือนใหม่นะครับผม สูตรตู้นักไปดูเลยครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นวงเดือนเดิมนะครับ เราผ่าเสร็จก็เราจะมาจับน็อตตัวกลางนะครับ หาตำแหน่ง ที่เราจะเอานะครับผม นะครับ โดยการตั้งนะครับก็จะวัดจากรูน็อตเดิมนะครับ วงเดือนและฝาตู้นะครับ ให้ห่างขึ้นไปประมาณ10 เซนนะครับผม นี่นะครับก็จะเอาสัก10 เซนติเมตรนะครับผม ต่อไปก็จะมา mark รูเจาะนะครับ ก็จะเจาะเป็นรู12 มิลนะครับ ที่เราจะ ขันน็อตยึดวงเดือนนะครับ นะครับ เราขันน็อตตรง หัววงเดือนเสร็จแล้วก็เราจะมาไล่เชื่อมนะครับ ส่วนตัวปลายหางวงเดือนผมจะ ใช้ลวดเชื่อมนะครับ เชื่อมไว้นิดหน่อยครับผม เชื่อมประคองไว้นิดหน่อยครับผม จะไม่ได้เจาะรูนะครับ นี่แหละครับ ตรงปลายหางวงเดือนนะครับ ผมก็จะเชื่อมเอานะครับ ไม่ได้เจาะรูนะครับ อันนี้ก็จะทำเกี่ยวข้าวโพดนะครับผม ทดลองแบบเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ ช่วยติดตามดูนะครับ ตอนต่อไปนะครับผม ไม่รู้ว่าจะออกมาดีสักแค่ไหนนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ อยากตัดดัดแบบนี้เราก็สามารถไปซื้อมาใส่ใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้มันเก่าแล้วครับ มันหมดไปแล้ว ผมจะ ทำไว้เฉพาะข้าวโพดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ นะครับ ตรงรอยที่เราตัดดัดนะครับ เราก็จะเชื่อมแน่นเลยนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรตู้หนักนะครับผม สูตรบดฟางนะครับ ฟางละเอียด อ่ะครับผม ผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับ ทีนี้ก็ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับผม เผื่อพี่น้องอยากจะลองดัดดูเนาะ ครับผม ครับผมเรียบร้อยครับ สูตรตู้หนักครับผม สูตรตู้หนัก อัพวงเดือนใหม่ครับ ทำวงเดือนใหม่4ตัว ตัวนี้ปล่อยว่างครับ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรครับบ่มีหยังครับโอ้ขาดเบิดละตู ครับใส่มา2 ปี มันเลทแท้หรือเลทเทียมเนี่ยวะ เลทเทียม2 ปีครับขาดเรียบร้อย ปลายตัวนี้ก็เชื่อมเอา เชื่อมประคอง ก็เจียได้ครับ ไปเบิ่งไปลองเลยครับเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ